สวัสดีครับผม ผมอุ้มโซลูชันนะครับ จากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ปัญหาน้ำเข้ารถนะครับผมใน Honda Jazz นะครับผมคันนี้นะครับน้ำไหลเข้านะครับ บริเวณเสาด้านในตรงนี้นะครับผมอันนี้นะครับหลายคนนะครับเข้าใจผิดนะครับ คิดว่า ไอยางกระจกด้านหน้านะครับ มันรั่วมาจากยางกระจกด้านหน้า หรือคิ้วหลังคานะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่นะครับ ใครที่เจอการรั่วอย่างนี้นะครับ แนะนำให้หารอยแตกนะครับ มันจะมีรอยแตกของเหล็กนะครับ อยู่ด้านบนหลังคานะครับแต่มันจะแตกตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ ผม นี่อันนี้นะครับที่ลูกค้าเข้ามานะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าจะเปลี่ยนยางกระจกหน้านะครับ ก็เลยถามสาเหตุว่าพี่เป็นอะไรเขาบอกน้ำรั่ว น้ำรั่วแสดงว่าไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นที่ยางกระจกหน้าน้ำรั่วแสดงว่าต้องมีรอยแตกของเหล็กนะครับ ผมจะให้ดูครับว่ามันรั่วลงตรงไหนกล้องมาดู นี่ นี่ มันไหลมาจากหลังคานะครับ แล้วมันก็มาออกตรงนี้นะครับ ผมนี่ อันนี้ลูกค้าเขาเข้าใจผิดนะครับเขาคิดว่ามันรั่วมาจากไอ้ยางขอบกระจกหน้านะครับ หรือคิ้วหลังคานะครับ ผม ผมจะบอกว่ายางกระจกหน้ากับคิ้วหลังคานะครับ ไม่ได้มีหน้าที่กันน้ำนะครับ ผม มันแค่ปิดช่องว่างระหว่างกระจกกับตัวถังรถแค่นั้นเองนะครับ หน้าที่ของมันนะครับ ผม เดี๋ยวคันนี้เราเจอจุดเข้าแล้วนะครับ ผม อันนี้แตกบริเวณด้านบนนะครับ แตกข้างบนนี้นะครับกล้องมาดูนี่แตกนี่นะครับ นี่แตกตรงนี้นะครับ ผมเป็นรอยแตกนะครับ เหล็กแตกออกนะครับ ผม อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการอุดตรงนี้นะครับ ผมเพื่อแก้ปัญหาน้ำเข้านะครับ ใครมีปัญหาน้ำเข้ารถนะครับ ผมหาที่ซ่อมไม่ได้นะครับ มาหาเราได้นะครับ ผมเรารับซ่อมนะครับ น้ำเข้ารถทุกอาการทุกแบบนะครับ ผมฝากด้วยครับ ผมสวัสดีครับ